สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ 9 กันยายน 2568 นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ย่านงามวงวานนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ และเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ เพื่อสิริมงคลที่ดีนะครับ ยามเช้าย่านงามวงวานนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญกันนะครับ เตรียมไว้ 5 ชุดนะครับ สาธุครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ เพื่อสิริมงคลที่ดีนะครับ นะครับ นิมนต์ครับ
ชยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สะตะวัสสา จะ อายุ จะ ชีวสิทธิ ภะวันตุ เต
สาธุครับ อนุโมทนาบุญครับลุงครับ ที่นี่ ครับ นิมนต์ครับ ยาม ครับ ครับ
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ อนุโมทนาบุญครับลุง ครับ ไปก่อน ครับ นิมนต์ครับ ครับ นิมนต์ครับ ครับ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ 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 อันนี้นะครับ ครับ
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัม